พวกเราเป็นแชมป์ครับ
แชมป์ครับ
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 จุดโฟกัสรอบนี้น่าจะเป็น ความเป็นทีมที่อยากสร้างขึ้นมาใหม่ เพราะว่ามีผู้เล่นใหม่เข้ามาเราเลยอยากเหมือนการเล่นเป็นทีมไม่ใช่ว่ามี3คนอยู่แล้วมันเป็นทีมดีอยู่แล้วแล้วมีคนเพิ่มเข้ามาไม่ใช่ประเด็นนั้นประเด็นคือสร้างทีมขึ้นมาใหม่
เรามีเวลาซ้อมกับท็อปค่อนข้างที่จะน้อยมากครับ แต่ผมรู้แล้วว่าน้องเป็นคนเก่งครับ แล้วก็ปรับตัวได้ไว
หลังจากการเข้าแคมป์แล้วเราวาง routine ไว้ค่อนข้างชัดเจนครับ ทั้งเรื่องเวลาตื่นนอน เวลาการกินอาหาร มีการควบคุมอาหารบ้างเล็กน้อยครับ บวกกับการ training ที่จะมีการ มีบททดสอบให้น้องๆมากขึ้นครับ เพื่อรักษาระดับฝีมือรักษาการยิงของน้องๆครับ
การที่โค้ชและ Analyze เพิ่ม แบบวิธีการซ้อมให้มากขึ้น ผมรู้สึกว่าทำให้ aim หรือว่าการยิงของแต่ละคน เพิ่มความมั่นใจในตัวเองได้มากขึ้น
อาจจะมีเหนื่อยบ้างครับ แต่ว่า ผมมั่นใจว่าการซ้อม ที่หนักผลลัพธ์มันต้องดีเสมอครับ
ก็ก่อนเริ่มลีกผมคิดว่าแชมป์เลย รอบเนี่ยคิดว่าแชมป์ได้เลยเพราะว่าตึง
พร้อมลั่น
ฟอเรสเนี่ยผมให้แบบว่า เกือบตกชั้นเหมือนกันนะแต่ต้องรอดูตอนนี้ก็ผมว่าถ้าเปิดมาแล้วพื้นที่แบบนี้แล้วเขาโฮได้เนี่ย week แรกอาจจะมาดีก็ได้ครับ
โอ้แล้วมาในจังหวะพายุทรายพอดีครับผม daytrade ครับ
เอาเลยแยกได้แบบนี้ฟอเรสไม่ดีแล้วครับ daytrade เข้ามา4คนครับผม4-1ถ้าปิดช้าเนี่ยโดนเขามาช่วยแน่นอนครับผม Nourinz ยังขึ้นไม่ได้ไกลคอเข้ามาด้วยครับผม โอ้ยแล้วไปติด Nourinz ด้วยครับมันโถแล้วไม่ชนะโดนนะยอมพีชีพครับช็อตนี้
โอ้โห
ได้มาแต่แบบ
เข้าไปเลยเซตเลือดกลับมาเรียบร้อยนะครับผม
แต่ว่าชาร์เปอร์มาข้างหลังอีกหนึ่งนะแล้วแปดไปได้ดินาซี่ครับ หลายต่อเนื่อง
หลายทีมจัด มันต้องบอกเลยว่าเข้าไฟกันเร็วมากๆโอ้ย
ริว เมื่อสักครู่นี้เข้ากล้องมาแจมบุรีรัมย์ออกไปเป็นบุรีรัมย์เสียหายบุรีเกมมิ่งจบอันดับที่8ไปเลยจาก daytrade Gaming
คือล็อกอยู่นานมากนะเอาแล้ว daytrade อีกหนึ่ง fight ครับผมต้นเกมเนี่ยงัดกันได้ของอาร์มี่เกมมิ่งแต่ตอนนี้ เปิดมาแค่สแนปดูก็เมกาล็อกก็ส่งน็อกดาวน์ไปก่อนนะครับผม
แล้วโดนไฟด้วยครับ
โดนเผาด้วย
ขึ้นสะกบไม่ได้ต้อง rotate มาแล้วโล่งโจ้งไปแล้วทานเฟอร์มาช็อตนี้เหลือคนเดียวเลยครับ daytrade Gaming daytrade Gaming หลบทันอยู่ราบินไปได้โดยแต่ใจถึงด้านหนึ่งครับทีไฟเหลือ3คนแกะเนตหยอดมาแฟดวิ่งจูขึ้นหินดีโดนหนึ่งทีก่อน
โอ้โหเลือดไม่เต็มด้วยนะ
ไม่มีน็อกดาวน์วิ่งมาอีกหนึ่งมุมคิดได้ยินเสียงชัดเจนวิ่งฟรียิงฟรีเลยตอนนี้หนึ่งสองไปแต่เป็นลาเต้สวนด้วยฟาร์มาหายเลย
ก็หลังจากที่จบวันแรกไป ผมรู้สึกว่าพวกเรามี พลัง เยอะขึ้นแล้วก็มี Damage ที่มากขึ้น แต่ว่าเรื่องการเข้าวงหรือว่าวิธีการต่างๆ มันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ก็ทำให้เรามีแต่ kill ที่เยอะขึ้น แต่ว่า placement point ก็ยังไม่ได้เยอะมากเท่าที่ควร
เคมีของเราเริ่มจูนเริ่มค่อยๆ แต่ว่ายังมีแบบ ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับที่เราต้องเอามาคุยกันภายในทีมครับ
ถามว่า3เกมแรกมันไม่เป็นทีมไหมความจริงแล้วก็เป็นทีมดีมากสไตล์การเล่นดุมาก kill จัดมากเลยแต่3เกมหลังถ้าถามว่าพลาดอะไรมันเป็นพลาดเรื่องของรายละเอียด ซึ่งไอ้รายละเอียดตรงนี้มันคงต้องแก้ด้วยการที่ว่ามันเล่นด้วยกันเยอะกว่านี้ และทีมมันเตือนกันได้เยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าภาพวันแรกพลาดอะไรก็น่าจะเป็นภาพที่ว่าทีมมันเพิ่งแข่งด้วยกันครั้งแรกนั่นคือการแข่งด้วยกันครั้งแรกของทีมนี้ มันก็เลยจะมีแบบบางอย่างที่ยังไม่รู้ใจกันบางอย่างที่ นึกว่ารู้กันแล้วแต่ว่าไม่ได้เตือนกันดีพออะไรเงี้ย
วันที่2นะครับก็ เราก็เล่นดีขึ้นมานิดนึงครับแต่ก็มีคิวติดไม้ติดมือมาเหมือนเดิม แล้วพอมาวันที่3เราก็ เปิดมาก็กิน2ไก่ติดเลยครับก็ เหมือนแบบระเบิดฟอร์มเลยครับ
แล้วลองกองแกก็ไม่ยิง daytrade ด้วยนะ
เห็น belmoth เห็น
นี่ไง
belmoth เห็น belmoth เห็น belmoth โอ้โห belmoth สวนกลับมาครับจินเซียโดน headshot ตายไปเลยครับ
center ของวงด้วยนะ
จุดเปลี่ยนนะ
หนึ่งน็อกเลยครับจาก belmoth ครับแม่ AUG คมๆมาเลย
เปลี่ยนแล้วเพื่อนเลย
แล้วเหมือนจะ mark จุดให้เพื่อนได้ดีด้วย belmoth ยิง หมอบลงก่อน
belmoth ตายยากหนังเหนียวแล้วแฟดมาเก็บรับดินน็อกไป ไม่ได้สนใจตัวที่น็อกด้วยซ้ำทันทีครับฮิปไฟท่านโดนเก็บแนวสเก็บไปแล้วกำระเบิดเนตแล้วหน่วงเวลานิดนึง bye bye
รอดจ้า อุ้ย ยังได้อยู่ครับ
ถ้าโดนฉีกขวามาอีกฉีกขวามาอีกถ้าโดนเห็นหัวโผล่ถ้าโดนอ้าวโทมาฮอค
ยิงสวนไปฮะเหลือ4แล้วตายด้วยนะมือ
ไป
flash double kill เลย
เชี่ย
สแปม
เอากองฟางบังเป็นบังเกอร์ไว้แล้ว belmoth ไปน็อกไดมาซี่ ไดมาซี่น็อกแล้วน็อกอีกเอากองฟางบังไว้เหมือนกัน ระเบิดมาถ้าโดนเก็บแฉงตายไปไปสบายครับ
ใช่ครับ
อีกลูกนึงไปสบายทันดันโดนน้ำชมน็อกเจม
แล้วไปลูกด้วยนะ
เลย
ไปไกลครับแบบนี้
โอ้โหถ้าโดนวิ่งมาเลยเหรอแล้ว belmoth นั้นเรียบร้อยแล้วเก็บจิเซียไปแล้วเจมโดนระเบิดจากเออร์ซ่าพาลุยเก็บมาจากเกมเหมือนกันถ้าโดนวิ่งมาตรงกองฟางเลยครับ
ใช่ครับ
อุ้ยแล้วมีระเบิดวงฟ้าตรงนี้เออร์ซ่าพาลุย เอาดิ
โอ้โหริวครับก่อนจะจาก สร้างความลำบากให้กับแฟดไปทีก่อน เรียบร้อย
belmoth รออยู่แล้วครับ
ครับ
เสร็จแล้วไปไหม
หลังจบ week หนึ่งนะครับ ก็ผลงาน ค่อนข้างน่าพอใจครับ เพราะว่าเราได้ที่ 2 ของ circuit ที่ 1 ครับ ก็ ทำให้มีแต้ม circuit point รวมประมาณ 120 ก็ค่อนข้างดีครับ
แต่สำหรับผมเราควรจะเป็นแชมป์ week แต่ว่าโดยรวมแล้วมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ เรารู้แนวทางแล้วก็รู้แล้วว่าเราจะทำออกมาให้ดียังไง เราประคองไปได้ยังไงบ้าง
เฮีย ไม่เกม มึงอยากกินอะไรกัน อะไรครับที่มี MK กูอยากกิน MK MK หรือกินหลัง MK กิน MK เพราะแบบหลายๆอายุนะใช่อยากกินไป ไป
พอจบ circuit หนึ่งผมก็อยากแข่ง circuit สองต่อเลยครับ เพราะว่าอยากยิงนะครับ รู้สึกเข้าข้ออยากแข่งแล้วอยากยิงกระบาลคนแล้วตอนนั้นอะ
คนละช่องกันฮะอ่ะแล้วมาแล้วซอออฟธนดลเด้งโดดมาแบบนี้ดึบๆมาแบบนี้เฮ้ยเหมือนใช่
เฮ้ยเหมือนใช่แล้วปาไปวางคิวตอนนี้เป็นน้องโอลิมปัสได้
อุ้ยแล้วแฟดซ้ายเข้าขวาเป็นไง
เปิดประตูมา เปิดประตูไป
เรียบ
เรียบร้อยครับธนดลอย่างฉลาด
ว่าชาร์จเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ของจริง ใจถอยดีกว่าครับแล้วแต่มาตรงนี้ไปนี่ belmoth ไปได้ของธนวัฒน์มาก่อนครับ
เฮ้ย
แล้วเฮ้ย เอาดี
belmoth ช็อตนี้ headshot 2เลยครับ
เดี๋ยวมันจะไปไกลข้างหน้าชาร์เปอร์
daytrade กับชาร์เปอร์แล้วมาปะทะกันแน่นอนแล้วท่านผู้ชม
ไปคันแรกน็อกไวเขากล้องน็อก belmoth ไป
อุ้ย
คันสองได้บายมา Nourinz สวนเขากล้องน็อกไปอย่างไว belmoth ตายแล้วแล้วแฟนสวนเออซ่านะผู้ชมเอโคซิสสวนมาเหมือนกันครับตรงนี้แล้วแฟนเก็บแล้วก็เกมไประเบิดเอโคซิสเนตมาเป็นซ้ายแล้ว Nourinz headshot เอโคซิสยังคม รถระเบิดนะดิ
เล่นแบบไม่ นี่เลยยิงนี่ไง
เอาแล้วครับ
one on one situation นะดิ
ท่านผู้ชมผมบอกเลยขนลุก เนี่ยแล้วดูเดินใส่เลยคุณ
เช็ด
เดินใส่เลย
พอเช็ดต้องมั่นใจหน่อยเว้ยแล้วระเบิดซ้ายไล่ขวาไปทิ้งตาม step
พอเช็ด โอ้ย แชมป์ครับ daytrade Gaming
สเปรย์ชุดหนึ่งไป
เฮีย รี
แต่ว่าในวันสุดท้ายของ week ที่ 2 เราเล่นได้ไม่ดีเลย คิดว่าเป็นวันที่เราเล่นได้พลาดมากที่สุดในรายการนี้เลยก็เป็นได้
จังหวะในเกมระบบภายในทีมของเรารู้สึกว่าเราจะรวนๆนิดนึงครับ
เล่นกักกันเยอะ เยอะแล้วก็โดนพังโซน
วันที่3เหตุการณ์มันเกิดคือ มีปัจจัยภายนอกตรงที่ว่าเรารู้ว่าถ้าเราเป็นแชมป์ใน week 2 week 3เราจะเล่นแค่ที่4พอแล้วที่เราจะเป็นแชมป์นั่นก็คือสถานการณ์ภายนอกสถานการณ์นั้นมันทำให้เราตึงเครียดกันแม้ว่าเกมมันจะง่ายแต่เรา มีการจัดการที่ไม่ดีแล้วเราก็ตึงเครียดมันทำให้ ในทีมมันไม่ smooth เหมือนเดิมเหมือนวันที่1วันที่2
ก็เลยทำให้เราจบที่2ใน week ที่2เหมือนเดิม
มาละ
ไปค่ะภาพอยู่ที่เดเทแล้วกดลากต่อเบลเบตมาได้เป็นทางของเจคอบเราพยายามจะเอาต่ออีกหนึ่งตามต่อเจคอบมาได้แต่เลลิกสวนกลับมาได้ belmoth ขึ้นไปเหลืออยู่1-2นะคะเดเทกับเอรีนาทิกเกอร์ต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนธนดลขึ้นมาช่วยรูดใส่ให้รูดมาได้เป็นเลลิกแล้วสุดท้ายปิดงานไปเลยโดยธนดล
ครับธนดลไม่พลาดอยู่แล้วครับผมตัดทางของเออร์ซ่าพาลุยน็อกดาวน์ ก่อนหนึ่งน็อกครับแล้วสแกปปี้ยังอยู่ดีไหมไหลขึ้นมาจังหวะนี้ไปได้ของเขาก็น็อกดาวน์ไปเหมือนกันแล้วลีออนคิวคนเดียวลีออนสกิลคนเดียวไม่ไหวเป็น belmoth ปิดงานลีออนสกิลไปครับผมตรงนี้บ้านของ daytrade Gaming หรือเปล่าครับสิ่งที่บอกให้ระวังและก็น่าจะมาจังหวะนี้แฟลตอ้าวแฟลตกันเลลิกเจอกันแล้วเนี่ยผาแฝดยังไงครับกำระเบิดรอด้านหน้าหนึ่งลูกไหลมาชน4เลยจังหวะนี้ daytrade แยกกันเล่นด้วยครับแบบนี้มีปัญหาแล้วหรือเปล่าครับทีมไฟ belmoth ได้ก่อนหนึ่งทางของซิซี่น็อกดาวน์ไปก่อซ่าแบบนี้ไหลเข้ามาแล้วเข้ามาลีกรุ๊ปทีมเหมือนกันแฟดได้อีกหนึ่ง Nourinz ได้อีกหนึ่งจังหวะนี้และเหลือแค่ทิกเกอร์ไปล่างล่างยาวล่างยาวตอนนี้เรียบร้อยเป็น Nourinz ปิดงาน
อยู่ใน smoke ครับผมตอนนี้บูโซกันเนตไล่ก่อน
โอ้เป็น belmoth ครับโอ้โห belmoth คมจี
ทั้งเนตทั้งยิงแล้วเจอ
belmoth
ดูรีเฟก
โอ้ๆหัวหมดเลย
หัวล้วน หัวล้วนๆนะผู้ชม
ได้เก็บสี่
หัวเปล่า
โอ้โห
ดูดิพ้นเนินนี้ก็น่าจะ จบแล้วหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ทันพ้นก็โดนตะบอดไปแล้วเอ้า
Nourinz ได้มาหนึ่ง
เรียบร้อย
daytrade Gaming
ไอ้เนี่ยโมดไอ้ช็อตที่กูบอกอ่ะกูไม่ชัวร์ว่ากูล้ามันมาหรือเปล่าเพราะว่า
ทีมชาติตัวจริง
ไปแล้ว
เสื้อใครวะ
เฮ้ยเสื้อพี่ดิ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่งงเลย
เออ
ไอ้ท็อปนั่งเชียร์ทีมชาติอยู่ไม่รู้เลย
ไปเยี่ยมแล้ว
ส่วนใน circuit ที่ 3 พวกผมเล่นได้ดีครับข้อผิดพลาดน้อยมากเลยทำให้เป็นแชมป์ ของ circuit นี้ไป แล้วก็เป็นแชมป์ของรายการนะครับ
แล้วผมก็เป็น MVP ด้วย
happy ผลงานแล้วก็คิดว่าผู้เล่นทั้ง 4 คนมีศักยภาพพอที่จะ ทำสิ่งนี้ได้อยู่แล้วทุกคนมีคิวพร้อมขึ้นมาได้หมดเลย เพราะนั้นมันก็คิดว่าเป็นระบบทีมที่ ดีแล้วก็น้องๆให้ความร่วมมือในการทดสอบด้วยแข่งด้วยแล้วก็ออกมาดี
คือจริงๆอันเนี้ยมันเป็นโจทย์ของเราตั้งแต่ หลังจากเราจบ PGC ตั้งแต่ สิ้นปีละที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับว่าเราจะพยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบเกมเป็นในลักษณะของ aggressive มากขึ้น ทีนี้การที่เราวางแผนเอา ธนดลเข้ามาล่วงหน้าประมาณ 1-2 เดือนนะครับก็เพื่อแผนนี้เลยตอนนี้เราไม่ได้มี IGL สั่ง นะครับแต่เราแค่ไม่ได้ประกาศทางการ คือเราใช้ attacker 4 คนในการเล่น แล้วก็เป็นลักษณะของการ เล่นแบบทีมเพื่อน แต่ในจังหวะ fight สุดท้ายเนี่ยก็จะมีคนที่ final ตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายว่าเฮ้ยเราจะไปที่ทางไหน มันก็เลยทำให้เกมในลักษณะตอนนี้ มันถือว่าเดินเกมบุกได้ดี แต่ รูปแบบเกมเนี่ยยังไม่ smooth มากนัก
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นฟอร์มทีมเราเนาะว่า เวลาไประดับโลกเนี่ยเราจะตัดสินใจเยอะเราจะคิดมาก อย่างเรานั่งดูเนี่ยเราจะรู้เลยเราจะเห็นภาพจำเดิมๆ ที่ไประดับโลกแล้วเราไม่สามารถแสดงศักยภาพของเราออกมาได้เต็มที่ นะครับซึ่งตอนนี้พอมันมีความเปลี่ยนแปลงทีมขึ้นมาเนี่ย ในเรื่องของ team fight หรือรูปแบบการเล่นเนี่ยมันดุดันมากขึ้นมันเชียร์สนุกขึ้น ถ้าพูดถึงเป้าหมายเนี่ยต้องติดระดับ top ของโลกให้ได้ ทุกวันนี้ก็การคุยหรือการวางแผนเนี่ยเรามองระดับโลกตลอด ไม่ว่าเราจะแข่งรายการไหนเราจะซ้อม แม้กระทั่งซ้อม rank เราต้องมีเป้าหมาย ในการซ้อมด้วย
เต็มร้อยให้ทีมตัวเอง ผมให้ 80 แล้วนะครับ
70% ครับ
70%
คิดว่าประมาณ 75%แล้ว ยังเก่งได้มากกว่านี้ แล้วก็ยังสามารถทำทีมให้ลงตัวได้มากกว่านี้อีก ยังไม่คิดว่าภาพนี้มันคือภาพที่ดีที่สุดของเรา เพราะว่าเรายังต้องแข่งระดับเอเปกระดับ global อีกถูกไหม ภาพนี้ยังไม่พอหรอก
ก็เดี๋ยวเจอพวกเราได้อีกทีในรายการ EWC Qualify ครับ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับ
เราก็ยังกระหายแชมป์อยู่ครับ
พร้อมลั่น
อย่าลืมซื้อ skin เดย์ด้วยนะครับ